เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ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 
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
<laughs> เศร้านะคะเศร้าอะไรเนี่ย วันนี้วันดีคนดู ตัวงานนี้เสร็จผมน่าจะเสร็จประมาณสามวันมั้งแต้มหกพันนี่ประมาณสามวันก็เสร็จแล้ว อ้าวแล้วกูรีบลงทำไมนี่เฮ้ยทันเนี่ยถึงนี่ว่ะ
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับผม
สามวันน่าจะเสร็จแล้วมั้งคนดู แต้มถึงหกพัน ขาดสามพันแต้ม
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทุกคน
เอาแล้วเมื่อก่อนที่โตมัน stream ไม่ได้มันเป็นอะไรอ่ะ
เน็ตไม่มันไม่รู้มันเป็นที่เน็ตอะแต่ตอนนี้เน็ตมันเน็ตมันหายดีแล้ว
เปลี่ยนอ่ะโต
เฮ้ยกูตายไอ้กอนน้อง save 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 กูกูกูไม่ได้ปืนด้วยกูได้ปืนไม่ต้อง
ไม่เปลี่ยนเลย
save แล้ว รอดละ
มันเหมือนมันแบบ refresh เองทุกเดือนอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ยตาหน้าเปลี่ยนหมัดด้วยหมัด assassin ไม่เท่เลยอะถึงมันจะแรงก็เถอะ
เอ้ย พี เอส เนี่ยมึงเห็นไหมไอเอสน่ะ ลอง พี เอส ดิ เฮ้ยกล้องกล้องมึงดูเอสอะไรกล้องมึงดู
เหมือนจะเจอของจริงนะเว้ยนะ
เจอของจริงนะเนี่ย
อะไรวะ
กล้องเจอท็อ
อืม
เจออะไร
ปว่ะ
ท็อปอะไรวะ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็เหมือนเห็นคนใส่ชุดเหมือนไอซีไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะเป็นโอ้โหมันลัดคิวกูด้วย ต้นตีนไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงดาวไปสองสามตัวเลยแม่ง โอ้เสียดายจัดเลยไปเจอตี้เป็นพอดีแล้วเมื่อกี้ไม่ซ้ำด้วยนะ กะเจ้าช็อตแบบให้มันชื่อขึ้นรัวๆไงคนดู นี่ไงไม่ต้องไม่ต้องเอาสักคิว
ไงอะ ชื่อตัว
ไม่ต้องเอาสักคิว
ตัวตะกิดมาโตเห็นไหมน่ะเดี๋ยวกูจัดเองโต
ชื่อตัวเอง
ขำแต่เช้า ไม่เคยลองมาเคยลองมันปวดหัวมากกว่าเดิม <laughs> เพลงสู้ชีวิตฮะไม่รู้พี่ไม่ค่อยได้ยินเพลงเลยอะ แล้วพี่หาเพลงแบบพวกสายออนไลน์เปิดเดี๋ยวอยากฟังเพลงพวกประเภทนั้นอะ รวมเพลงสายออนไลน์เดี๋ยวน้อง รวมเพลง
โอ้ ยเฮียไก่เฮียเอ๊ะกล้องมาดูกูไอ้สัตว์ทำเลยดู
หมดละ ใจยัง
โอ้มึงรีบชุบกูดิไอ้เหี้ยโอ้ไม่น่าหิวช็อตเลยแบบชื่อขึ้นรัวๆรัวเลยไหมล่ะ รัวไม่ต้องเอาอ่ะ
คนละตัวนะโตนะ
ใช่ใช่คนละตัว
ของพี่มันยังดาว ที่นี่ก็หาย เขาหายไปไหนอะ ไอ้เหี้ย
รวมเพลงอนิเมะมันๆเลย
มาใหม่ฮะสวัสดีครับผมมาใหม่ครับจำผมได้ไหม อืมเยี่ยม
ตัวมีเหลือเท่าไหร่อะโต
ถ้าเราชุบได้ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยด้วยทุกคน
มีไม่เยอะ แค่ตะกบสี่บ้างอะพี่มีตะกบ
จริงนะคนดูเมื่อกี้คือคือผมซ้ำได้นะแต่ผมไม่ซ้ำเห็นไหมที่ผมปล่อยที่มันปล่อยมันได้ไหมทุกคน
จ้อง
เอามาก็ได้พี่เอามา
เห็นไหมที่ดูหน้าจอผมอะนั่นแหละผมอยากได้ช็อตแบบแบบเก็บเก็บแล้วชื่อแบบชื่อขึ้นรัวๆโชเต้โชตึง เป็นไงไรเฮีย
อะไรชดชด
เจ้โชเท่เฮียลิ้นพันนะเมื่อกี้ แม่งเป็นไงสุดท้ายไม่ต้องเอาตะคิวเชี่ย
เท่เลยเมื่อกี้ได้แต่ damage เท่เลย
อืม โอ้ โอ้เกือบเท่แล้วแค่เกือบนะคนดู
เออมีสักร้อยเหรียญไหม
อืมใครผมเหรอ
นี่
สี่ร้อย
นะผมเล่นตัวผู้หญิงด้วยคนดู เอ้ยกูไม่ตดกูโอ้โหดูแล้วคนดูมันเป็นที่อะไรทำไมกูรู้สึกกระตุกผมไม่ผมต้องไปเปลี่ยนท่าเอาไอ้ท่านั้นออกไอ้พวกเวลเจ็ดอะเพราะว่าเวลากดตัวกระตุกแล้วมันพอมันไอ้นี่มากๆอะมันเป็นแบบกระตุกกระตุกอะ กระตุกจริงๆอะโอ้โห เออผมต้องเปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> ผมต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ต้องไปท่าเวลเจ็ดออก ไม่ได้ออกทุกท่าหรอกคนดูก็เอาแบบเอาออกแบบ เอาออกตรงท่า macro อะ
เอาแค่ท่า
macro อะเอาแค่ออกตรง macro อะไม่ไม่ใช่ macro ยี่ก่อนไม่เล่น macro จนกูติดคำว่า macro ไปด้วยแล้วเลย ถ้าออกต้องกดรัวๆเออเพราะมันไม่ใช่ macro
ถ้ามาโคมันจะไวกว่านะพี่
หืม ไม่น่าไม่น่าไวกัน
ถ้ามาโคอ่ะ
ไม่รู้ดิ คนหนึ่งเขาใช้ไงกูไม่รู้อะแต่กูไม่ได้ใช้ macro อะ
เนี่ยมึงดูดีเนี่ย ไอ ดับเบิลยู ยิงหัวนะมึงดูเนี่ย
ผมว่าจริงนะเว้ยอันเนี้ย
ตัวจริงนะไอ้มัน
เออ
เพราะว่า
เก็บเยอะเยอะนะเก็บหลายรอบแล้วด้วย
เออเมโอเมก้าตัวจริงเออกูว่าตัวจริง
น่ะมึงดูดิ
เออใช่เจอโอเมก้าไอ้เชี่ย
ดูดิน่ะ อะไรเหลือสามไอ้สัตว์ แยกแยกแยกออกดิแยกออกหาเศษดิ รีบรีบคิวเศษได้หมดดิ
เมื่อผมเจอตีไอซีแม็ก
โอเมก้าเจอโอเมก้าคนดู
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ไม่อยากเล่นลูกซองไอ้เหี้ย
แต่น่าจะเป็นร่างทรง
ซอง ต่ำเกิน
อ๋อไม่ใช่เขาเล่นอยู่โอ้เจอจริงๆด้วยนี่เนี่ยเนี่ยไอ้กอนน้อง
เนี่ย
ดูไปดู stream มาแล้วกูออกแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าดัก
เห็นเลยเนี่ยนะ
กูบอกอยู่ว่าเจอก็เจอดิ มึงเห็นไหมล่ะมันยิงคาลบสี่ตัวเมื่อกี้อะ
พี่โนตโดนไหน
เขาเดินสี่หรือเดินสองก็ไปกล้อง
โอ้ยโอ้โห
เดินเดินแยกเดินแยกหมดเลย
แยกหมดเลยเหรอแยกนี่ไง
ลาฟา
ลาฟาเอาลาฟาก่อนดิ
อยู่หน้าโนเลยนี่หว่าโอ้ยตายละ
เอาลาฟาดิเอาลาฟาดิ
ผมโดนลาฟายิงว่ะทุกคนเมื่อกี้ผมงัดหัวเขาไปแล้วนะเว้ย
พี่ต้องไม่จะตาย
โตไอโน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 วิ่งไป safe เลยโนโนวิ่งไปหาที่ safe เลยเนาะ
ไม่มีเหรียญมีเหรียญไหมเอาเหรียญมา
ไม่มีไม่พี่มีร้อยนึงเดี๋ยวพี่ทิ้งให้
กูมีหกร้อยอ่ะ
ขอร้อยหนึ่ง
ขอขอหก
แต่ไม่รู้จะรอดเปล่า
อะไรขอ
ไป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 เดี๋ยวพี่เล่นให้เดี๋ยวพี่เล่นให้เดี๋ยวพี่เล่นให้
ให้ผมทาง
โอ้เจอของจริงว่ะ
แล้วคือ
อ๋อตอนนี้เจอ top หนึ่ง top สองเจอ top
อย่าอย่าลาฟาอย่าลาฟาอย่าลา
ไม่เอา
บานเลย
เราต้องเอาให้ได้
ทำไมมึงไม่ไปตัดลาฟาก่อนล่ะไอ้เหี้ย ลาฟาจะดาวแล้วนะเมื่อกี้
พี่ต้องเอาให้ได้แล้วแหละ
ก็มึงขึ้นไปยิงหลักหน่อยดิลาฟาอยู่บนเนี่ย
เดี๋ยวดิน้อง
กูตายวง
จะตายวง พี่ต้องช่วยผมหน่อย
โต้ดูลาฟาพี่หน่อยมันอยู่ไหน ดูในเน็ตนะไม่ใช่ดูสตรีมเขาไอ้สัตว์
เจอตี้ top หนึ่งคนดูเจอตี้ top หนึ่ง อุ้ยตอนนี้เจอสุดยอดคนดูตอนนี้เจอแบบสุดยอดเลยสุดยอดพระเจ้าอะ
ดาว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  ไม่ใช่นี่หว่าลาฟาอยู่บนนี่หว่าอยู่หลังกูนี่หว่า
เรา เราเราฟาแต่งตัวแปลกไอชุดเขียวเอาชุด
เนี่ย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 วิ่งยาวพี่อยู่เนี่ยอยู่บ้านเขียวนี่กล้องเห็นไหม
เขายิงไก่กันหมดแล้วน้องไม่มีคิวเลยอ่ะ
โยมมึงเห็นบ้านเขียวไอ้กล้องมึงเห็นบ้านเขียวไหมไอ้กล้อง
เขียวไหนอะ
น่ะลาฟากระโดดอยู่น่ะ จะดาวจะดาวจะดาวสิบพี่เจ็บมาก
เข้าดิน้องรออะไรอะ
เขียวในเขียวเนี่ย
อย่าเล่นนานอย่าเล่นนานอย่าเล่นนานเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา รีบเข้าไปเอา
โอ้โหแม่ง แรกอ่ะ
ดาวลาฟาดาว
เป็นพี่ก็ตึงครับเพื่อนแบก เล่นยังกำเลยแต่มา
กูดึงตู้ได้นะกูดึงตู้ได้นะ มึงดึงได้ไหม
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ อุ้ยคุณดูเจอตี้ top one เจอตี้ top หนึ่งเจอตี้ top หนึ่งว่ะตื่นเต้วตื่นเต้ว
กูมีกิฟต์สองอันกู
พี่ก้องผมออกดีนะ
เออออกเลยออกเลย
อืมลื่นขึ้นนิดนึง
เอ้าทำไมไอซีแม็กตายวงวะไอไอซีแม็กมันโยนโยนมันไม่ดันกันอ่ะเอ็นไม่ขึ้นบอร์ดเลย
เจอลาฟาเอ้ยเจอลักซัดปะเนี่ยเจอลักซัดปะเนี่ย เอฟ ซี นะครับที่ไม่รู้ใช่ลักซัดเปล่า
ลาฟาแล้วก็มีสไนยิงหัวคมๆด้วยคนหนึ่ง
โอเมก้าไงโอเมก้าไงโอเมก้า กูไปดูมาแล้วใช่ใช่ตี้ภูเขาเนี่ย
นี่ไงไอซีแม็กเกิดแล้วน่ะ
ใช่นี่ป่าวะอยากรู้ว่าใช่ลักซัดป่ะคนดูผมอยากรู้อ่ะตอนเช้าเช้าอย่างนี้ด้วย
ทำไมว่าน้องยังไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ ไก่ทับตัวก็ยังไม่ได้ยิง
จะดาวดาวดาวรักสัตว์ไม่รู้ใครอ่ะเล่นสไนอ่ะคมจัดเลยกูยิงหัวดาวแล้วข้างหน้ากูน่ะ
ไม่ไม่ลักซัดเอ้ยไม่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 
ท่านไหนนะ
ไม่ไม่ไม่ไอซีแม็กโอเมก้าสองคนนี้แหละ ดูดิดูดิ
ไม่รู้อ่ะสไนอย่างคมเลยกูยิงดาวแล้วน่ะ
ง่วงแต่ไม่
นี่
ไอซีแม็ก
ไป
ไงไอซีแม็กยิงสไนไอ้เหี้ยชาร์จกูตัวนึงมาเร็วๆ
จะไปนอน ทันที
ไม่มีใครชาร์จกูอีกแล้ว
ดาวปะ
ดาวไว้ดาวไหม
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ดาวแล้วดาวแล้ว
โอเมก้าสวยเอ้ยของฟูนี่ของฟูนี่สองคนนี้สองของฟู
สวย หมดไหม มาดิ มาดิไล่เก็บหมดอ่ะแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
เอ้ยเขาเล่นคู่
ไม่เน้นดักครับเน้นเจอครับไม่เน้นดักครับเน้นเจอ ไปเล่นบาเลตของกูมาเอาไปเล่นดิ
เอามาให้กูดิ
เนี่ยบาเลตอยู่นี่ก็บอกนึง
ตรงนี้มีเก็บเสียง
หัวโยกอย่างไวอะเมื่อกี้ นี่บาเลตอีกกระบอกหนึ่งกล้องอยู่นี่ อยู่ตรงกูเลยเนี่ย
ตรงไหนอะ
กล้อง
กระสุนสไนอะกระสุนสไนเขาไม่มีกันเลยนะเนี่ย
ขอบคุณคนกดไลค์ครับผมดีนะสวัสดี
ตรงกูนั่งตรงกูนั่งตรงกูนั่ง
สวัสดีครับพี่นับ
จะไล่ตัดจะไล่ตัดตีไก่ไม่เจอตีตึงไอ้เหี้ยตัดสองตัดสองอ่ะ กลัวกลัวกลัว
เจอ top หนึ่งด้วยคนดูโอ้ถ้าตอนนี้ผมคิวเยอะนะวันนี้ผมกูคลิปไปลงแล้วนี่แต่นี่กูไม่ไม่ได้เพิ่งเพิ่งได้สามคิวไง
นี่ไง
เขาก็ตัดกันรัว
นี่โอเมก้าอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ยตัวโอเมก้าหรือเปล่าเนี่ย
เขาก็ชุบกันรัวๆฝั่งนู้นอ่ะ
ๆหมดแมช
ได้ยังได้ได้ตามไปนี่ไงนี่ไง
เออ ยังยังไม่หมดเขาก็ชุบกันเขาก็ชุบกันเรื่อยๆกูว่า
นี่ไง ไปไปล้อดัก stream นะไม่เอาไม่เอาเหมือนไอ้นั่นนะไม่เอานะ
ตีนี้กูว่าเขาเขาไม่เขาไม่บอกว่าดัก stream หรอกเพราะว่าพวกเขาเป็นงานพวกเนี้ยเขารู้ว่าอะไรพูดได้อะไรไม่พูด
เอ้ยไปดักไปดักวงคนนึงไปดักวงคนนึงดักบ้านชุบเอา
แต่เราก็ไม่ได้ดัก
เขาต้องเล่นบ้านชุบ ดักบ้านชุบเลยเดี๋ยวเขาก็ต้องเล่นบ้านชุบอยู่แล้ว เขาต้องมาชุบคนนึงอ่ะ ดัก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 เอาดักเอากล้องดักเอา ต้องรีบหรอก
ไอ้ตรงนี้ก็มีตัวนี่น้องไม่เอาตรงนี้ก่อนเนาะ นั่นน่ะ
หมีก็นี่ไงตี้เขาอยู่นี่
นี่บ้านไม้อยู่บ้านไม้น้องอยู่บ้านไม้นี่อยู่บ้านไม้ เนี่ย ดาว
ลาฟาโดนหัวลาฟาโดนหัวหกสิบลาฟาโดนหัวหกสิบเจ็บมาก ปล่อยแล้วน่ะ
ดาวลาฟาดาวลาฟาดาวลาฟาดาว
ไปมาดาว
เฮ้ยเคยบอกให้ดักตู้ชุบตัวนึง เดี๋ยวเขาไปตู้ชุบเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ตีนั้นไปดักตู้ชุบดิเร็ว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 กูเหลือตีเข้ากับตีเราเนี่ยเชื่อกูป่ะ
ใช่
กูเหลือตีเข้ากับตีเราแล้วจริงๆ
โอ้ยเหี้ยเขาไม่ชุบนี่เล่าเขาชุบในวงเล่าเขาดักวงเราแล้วเนี่ย
สามสี่
ดักวงเล่า
เหรียญเขาหมดกันหรือเปล่าเพราะเขาเกิดรัวๆเลยเหรียญเขาหมดกันเลยระวังระวังนะระวังนะเดินระวังหัวกัน
ไม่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 กูเห็นเหมือนไอซีอยู่นี่นะเมื่อกี้อยู่อยู่นอกวงอะไอซีอะ
เดินระวังหัวกันเดินระวังหัวเดินระวังหัว
เดินสี่เดินสี่พยายามอย่าแยกเดี๋ยวดู ไม่คุ้มนี่ไงชุบแล้วดูบนฟ้าคนนึงลาฟ้าเกิดแล้ว เขาจะเดิมเขาจะรวมสี่กันนะบอกก่อน
รวมแหละไอ้เหี้ยมันเหลือตี้เรากับตี้เขาเขาก็ต้องรวมแหละ
ลาฟ้าเกิดแล้วด้วย
พ่อดัก stream เหรอไม่ได้ดักครับไม่ได้ดัก
ไม่ได้ดักครับ
ไม่ได้ดักเลยครับผม ผมยังคอมแหลกอยู่เลย เปิดอีก stream คอมไม่พังพอดี ตายปะ
ไม่ใช่นี่ตีไก่
นั่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่ใช่พ่อมึงดิไอ้ซีแม็กจะชัดได้แต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเขายิงจากนู้นเลยอ่ะ
จะดาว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 ไอ้ทีเม็กจะดาว จะดาวสองจะดาวสอง
ดันเบ้าดันเบ้า
ใจเย็น อ้อมอยู่
เขาเข้าโกดังมาแล้ว
โกดังตัวหนึ่งแล้วก็ตรงคอนเทนเนอร์ตัวนึงเนี่ยคอนเทนเนอร์ยิงพี่อยู่ต้องกดคอนเทนเนอร์ดิกดคอนเทนเนอร์
ดาวไอซีแม็กดาวไอซีแม็กดาว
สวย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  อุ้ยเหี้ยเออ
โอ้ยก่อนน้องไปเล่นทำไมตรงนั้นน่ะ
ดันไปดัน จุดจุดนี้พลาดโทษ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  ระวังระวังระวังโทษยิงสวยสวยสวย
สวย ดักตู้ชุบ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 
ดันดันเอาตู้ชุบเอา
ดักตู้ชุบดักตู้ชุบ
จะดาวจะดาวจะดาวเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยเร็วๆดูระวัง
เออ
มาดิมาดิ
แค่นั้นแหละ
เป็นงานเย็นเป็นงานในสัตว์
เออต้องอย่างนี้ดิวะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ